สวัสดีเพื่อนๆชาวช่างพ่อบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูก๊อกน้ำอันนี้นะครับ อันนี้คือก๊อกน้ำของถังน้ำดื่มนะครับ ถังน้ำนี้ใช้มาประมาณ 3 ปีนะครับ ก็มันก็เริ่ม มีปัญหาคือไอ้ตัวก๊อกเนี่ยมันเอาน้ำไม่อยู่นะครับ น้ำมันจะไหลอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยพอเราเปิดคือมันก็ยังเปิดได้อยู่ มันก็เปิดได้อยู่นะแต่ว่าน้ำมันจะหยดตลอดเวลานะครับ ดังนั้นผมก็เลย ไปซื้อไอ้ตัวนี้มาใหม่นะครับ ซึ่งผมก็ สั่งใน Lazada มานะครับ เราต้องดูลักษณะตัวมันคล้ายๆตัวเหมือนกันเป๊ะนะครับถึงจะเข้าได้นะ เนี่ยผมก็เลยสั่งมานะครับ สั่งใน Lazada มา ราคามันก็ ประมาณ เดี๋ยวดูราคาก่อน ราคารู้สึกว่าจะ 70-80 นี่แหละ60 กว่าบาท รวมค่าส่งอีกก็ประมาณ100นะครับ ค่าส่งประมาณ 20-30 บาทนะครับ เนี่ยผมก็สั่งมา เดี๋ยวเราแกะออกแล้วเราไปเทียบดูกับตัวของมันนะครับ นี่นะครับ อันนี้หลักๆมันก็จะมี ก๊อกนะครับ หลักๆของมันจะมีก๊อก ไอตัวจุกตัวนี้ก็ เอาไว้ถ้าเราไม่ใช้จริงๆเราก็ปิดตัวนี้นะครับตัวจุกตัวนี้ หลักๆก็มีก๊อกมีแหวนนะครับแหวนพลาสติกแล้วก็มีตัวปิดท้ายนะครับ เนี่ยถังมันก็จะอยู่ อย่างนี้ ถังอยู่อย่างนี้นะครับ ถังมันจะอยู่อย่างนี้แล้วเราก็ใส่แหวนอันนึงก่อน เสร็จแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปในถังก็ ตัวนี้เราจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะตัวนี้ บางทีมันก็เกะกะนะครับ บางคนก็เกะกะ ถ้าไม่จำเป็นก็ ไม่ต้องใช้ก็ได้ ไม่ต้องใส่ก็ได้ เดี๋ยวเราไปเทียบดูกับตัว เดิมของมันนะครับ เวลาแกะนะเราก็เอามือล้วงเข้าไปข้างในเลยครับแล้วก็หมุน ตัวนี้ก็ได้ เนี่ยได้แล้วจริงๆแหวนนั้นก็ยังใช้ได้นะแต่ปัญหามันคือไอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยดี เดี๋ยวเรามาเทียบกันดูนะ ระหว่างตัวเก่าอันนี้คือตัวเก่ามันนะครับ แล้วเราก็เทียบกับตัวใหม่นะครับ เนี่ยอุปกรณ์นะครับ เนี่ย เหมือนกันนะครับ เวลาเราจะสั่งเราต้องดูให้เหมือนตัวเก่าเป๊ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุนะครับสาเหตุที่ก๊อกตัวนี้มันหยดตลอดเวลานะครับ เราลองเปิดในนี้ดูนะครับ เนี่ยในนี้หมุนได้นะครับแล้วก็เปิดมามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็ ลองแกะดูนะครับ นี่ไง มี เศษสนิม โอ้นี่ไงนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย สปริง ลวดสปริงนะครับมันหักเห็นไหมตรงนี้ ผมมองนี่นะ ดูนี่นะครับ เนี่ยลวดสปริง ตัวนี้มันหัก นี่นะครับ เนี่ย ลวดสปริงตัวนี้มันหักนะครับ เนี่ยมันหัก พอมันหักแล้วมันจึงดึงตัวนี้ไม่ได้นะครับตัวเนี้ย มันจึงไม่ปิดสนิทมันจึงดันไม่ให้ปิดได้สนิทนั่นเองนะครับ จริงๆถ้าเรารู้ เราซื้อสปริงแบบนี้ได้ก็ดีนะ เอามาเปลี่ยนก็ได้แต่ไม่รู้มันจะมีขายหรือเปล่ามัน จะไปหาซื้อที่ไหนได้นะครับ เอาซื้อมาตัวใหม่เลยจบทีเดียวนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาค้นหาเยอะ ง่ายๆนะครับเพราะว่าผมเจอมีขายอยู่ ก็เลยเอาตัวนั้นแค่60 บาทเอง โอเคอันนี้ก็ปัญหาของมันนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยดีกว่า ทีนี้เรามาประกอบดูนะครับ เรามาประกอบ วิธีประกอบก็เอาตัวนี้ แหวนใส่ก่อนนะครับใส่แหวนพลาสติกเข้าไปก่อน แล้วก็ ยัดเข้าไปในนี้เลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ ข้างในอยู่ข้างในนะครับเอาแหวนใส่ข้างใน แล้วเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็แหวนใส่ แล้วก็หมุนนะครับ จริงๆหมุนข้างในก็ได้นะแต่เราก็หมุนข้างนอก สะดวกกว่า อย่าหมุนแรงมากนะครับ หมุนให้พอดีพอดี ไม่งั้นถ้าหมุนแรงเกินไปเดี๋ยว ไอ้แหวนตัวนี้มันจะบิด ถ้ามันบิดแล้วมันจะทำให้ ตรงนี้อาจจะรั่วซึมได้นะครับ ดังนั้นเราบีบให้พอดีพอดีไม่ต้องแรงเกินไปนะครับแล้วก็ ไม่ต้องเบาเกินไปให้มันพอดีให้รู้สึกว่าแน่นนะครับแน่นก็ใช้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองใส่น้ำลองดูนะ ลองน้ำใส่ก่อนครับ โอเคเราใส่น้ำเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดก๊อกให้ดูนะครับ นี่ก๊อกไหลแล้ว ปิดครับ เปิดครับ ปิดครับ เปิดครับ โอเคมันไม่หยดแล้วนะครับ อันนี้ มันก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวถังเนี่ยซื้อมาประมาณตอนนั้นน่าจะอยู่ราคา 300-500 จำไม่ได้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่า 300-500 นี่แหละ แล้วก็ก๊อกเนี่ยถ้าเราจะไปซื้อใหม่ก็ประมาณ 300-400 500 นี่นะครับ แต่ว่าไอ้ก๊อกตัวนี้อยู่ที่ประมาณ60 บาท รวมค่าส่งอีกก็ประมาณ100นะครับ เราก็ไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้นะครับมันยังใช้ได้อยู่มันยังแข็งแรงอยู่ ซื้อก๊อกมาเปลี่ยนดีกว่า100เดียว ประหยัดอีก200ใช้ได้อีกน่าจะ 2-3 ปี ถ้าใช้ดีๆก็ยังได้อีกนานนะครับ จนกว่ามันจะแตกนะครับ โอเคก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่างพ่อบ้านนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ